โอเค น้องบอก
Good morning, good morning. Today you are for vacation?
Okay.
Yeah. Please wait maybe 15 minutes.
Okay, 15 minutes, no problem.
มาเดี๋ยวเราไปโอเค
Okay.
ด้านนอกด้านใน
แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าได้ป่ะ
เข้าตรงนู้นได้ go back พอเข้าตรงนู้นครับแต่ว่ามันต้องเลาะข้างบนหน่อยอันนี้ก็ไปทาง
ถามไว้อ่ะ ป้อมนู้น ไปชนกับเดิน แนว อันนี้เหมือนเดิม แล้วแนวนี้เราไม่ต้องปรับแล้วนะเราแค่เอาแค่ให้ กว้าง จะได้กว้าง แล้วนี้มันจะมาออกไงได้มันต้องเข้าไปเดินข้างในถูกไหม ถ้าเดินข้างในหมายความว่ามันต้องย้ายออกแล้วถูกต้องไหมเนี่ย ต้องมีพื้นที่ให้น้องเข้าไปทำงานได้
อาจจะต้อง
หวาน
ดูหนึ่งจากซูสอง บอกครับ ตามออกไปก่อนเลยแล้วให้ติดตามเรื่องการตื่นตาม
แล้วฟาก
โอ้โหเครื่องมานำนะครับ เอาเลย ไปจอดข้างนอกคุณ ครับ เราไปจอดข้างนอก ต่อแล้วเกียร์
ช่วงนี้จะเป็น
คุณไม่ดินอย่างนี้อ่ะ
ที่ในมาสเตอร์แปลน
หรอ
ที่เรียก เมเจอร์ ก็คือตู้คอนเทนเนอร์
เรา
ดินอ่ะด้านซ้ายอ่ะไม่จมลงไปได้ไม่ต้องมาเบียด
อ่ะทีนี้ ระดับพื้นที่หน่อยอ่ะไอ้ดิวยังไงพื้นที่เองไง ไหนมาชี้แจงแถลงไข ดิว เนี่ยอ่ะ
ครับ
ยังไงระดับยังไงเนี่ย
ทางไอ้เนี่ยครับตั้งแต่ต้นไม้ครับน้ำจะมาลงนี่ผมก็เลยวางท่อ
ตั้งแต่ต้นไม้
ครับ
ระดับลงมานี่
ทำไมกลับรถได้นะ
อย่างนี้ก็ต้องหลอกเคลียร์
เคลียร์แล้วเราจะไงปรับกลับเข้านี่อ่ะ
แล้วคราวนี้มันจะต้องมีท่อทางนู้นด้วย
ตรงนั้นมี
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วหลังจากต้นไม้ข้ามไปฝั่งนู้นล่ะ
ไอ้ถ้าเราผม
เออ
จะวางมุมนู้นด้วยครับเพราะว่าจะวางตี
ปรับเข้าหา
ครับเข้าหา
เพื่อให้น้ำมันออก
ใช่ใช่ปรับ
ใช่ไหม ปรับเฉียงลงมา
ก็คือตรงไหนใกล้ท่อก็จะปรับ
ปรับเข้าหาเลย
แบ่ง ใช่ใช่
แสดงว่าตรงนี้โซนนี้น่าจะเป็นกลุ่ม F แบบ
ครับ
ทั้งหมดใช่ไหมครับแล้วก็ตรงที่เต็นท์เก่ามันก็คือเป็น ที่จอดรถ ส่วนหลังต้นไม้นู่นขึ้นไปเป็น
ของสตาฟ
สตาฟ งั้นพี่ถามคำถามแล้ว เออห้องน้ำอยู่ด้านหลังนู้นใช่ใช่
ว่า ห้องน้ำ
เออ
ทีนี้ก็เลยผมก็เลยกะรอว่าตู้ห้อง
ตั้งตรงกลางเลย
ต้อง เห็นว่าซีโร่จะมาวันนี้ งั้นรอคุยกับเขาถามว่าจะยังไง
เออเองไปเคลียร์เลยเคลียร์
รอ
เคลียร์เลยงั้นก็น่าจะเคลียร์
พี่บอกครับ
อ่ะ
ว่ารอครับ
ตรงนี้มีตรงไหนไหมนะได้
รอพี่รอก่อนแป๊บนึงพี่
บ้านเนี่ยก็
รื้อไปแล้ว
ผบเขาให้รื้อก็เลยรื้อ
แล้วมันเป็นดินยังไงอยู่ข้าง
ดิน จะทิ้งไว้เหลือถึงที่ซักล้างนะ
อืม
แต่ว่าหลุมหลังเบิร์มผมจะกลบให้หมดแล้ว
อ๋อหลุมหลัง berm เองอ๋อหลุมหลัง berm ใช่ไหมใช่น้องกบเพราะว่ามันเป็นพื้นที่โล่งแต่ berm เล็กนั่นน่ะ เรากันไว้สำหรับไอ้หลุมของเรา
ครับ
ถูกป่ะไอ้หลุมที่เป็นหลุมผ้าขาวๆเราอ่ะ เราจะได้ไม่ต้องขยับไม่ต้องอะไร แล้วถ้าน้องทำได้น้องก็อาจจะทำหักบังไว้นิดนึงอ่ะมันบังตาเนอะไหมมันก็จะเป็นยาวมาหักนิดนึง บังตานิดนึงก็ทำไว้กันเพราะว่าต่อไปก็ใช้เทคนิค85แหละ
ส่วน berm เล็กก็คือผมจะทำหลังสุดเลยนะก็คือเดี๋ยว
ได้ ไอตัวข้างนอกใช่ไหมเอ็งลองคุยกับคนประจำนะถ้ามันทำไปพร้อมได้ก็ลองคุยกับมันนะถ้ามันบอกว่าผมสะดวกกว่าอะไร
เอารถมา ผมว่ามันยากผมกะว่าจะเอารถเกียร์ตีเป็นสัน
อ๋องั้นก็แล้วแต่เลย
น่าจะง่าย
ถ้างั้นโอเคถ้าใช้รถเกียร์ตีสันอ่ะพี่โอเคมันไม่ต้องสูงมากใช่ไหม
ใช่มันแค่กันน้ำเข้าคลอง
เออทีแรกพี่นึกว่ามันต้อง ประมาณนี้เลยไงถ้าประมาณนี้แล้วเกียร์จะตีไม่ขึ้นแต่ถ้าเองก็ลองคุยกับแบบกับมัน ไอ้ยูประมาณนี้ได้ไหมเด็กอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่ามันบอกเฮ้ยผมขอสูงประมาณนี้ เราลดเกียร์ตีเป็นสันไม่ได้ อ่ะเคลียร์ ว่า ซีโร่มันชวนพี่เตะบอลอยู่นะ แม่งมาเตะไอ้นี้แหละ เตะแก้วมั้ง บอล มันชวนอยู่ มันน่าจะมาอยู่หลายวันอยู่อ่ะ
ห้องน้ำมันใช้โคตรเปลืองเลย
เออเดี๋ยวพี่
เปลืองพื้นที่มาก
ตอนนี้พี่รู้เรื่องของเองและปัญหาที่ว่าเขาถูกตั้ง
โอ้แม่งไม่ผ่านหมดแล้ววะเนี่ย
อะไรขึ้นมาว่า เดี๋ยวพี่จะบอกซีโร่มีอะไรขึ้นมาเราจะได้วางแผนให้ด้วยถูกปะ บางทีเขาต้องให้เรา ช่วยแนะนำใช่ไหมเขา มันบอกมาตอน
อ๋อ
ก็ไม่ได้ดู
ผมกับอันนี้ครับ
พี่บอกน้องว่าเดี๋ยว ไม่อยาก
ใจเย็นก็
ไม่อยาก คืออยู่ดีๆบอกว่า รู้ที่บอกว่าทำแล้วพี่ดำ พี่บอกแค่นั้น บอกว่า ที่เริ่มจะได้ขึ้นกับเสา มันมานี่หมดเลยนะไอ้ในจัดการนะมันมานี่เมื่อวานเนี้ย มันเอามาหมดเลย
อ๋อมันจะมีของจรัญลูกรัง กับ
เองไปเคลียร์ให้พี่ว่ามันต้องมี GPS เพราะพี่จะให้จัมโบ้น่ะขึ้นมาแล้วมองเห็น
เลยเกือบถึงเสาสัญญาณ
เออโอเค เออ
931บอก
ใช่ใช่ใช่931
Okay, go, go. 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 Go.
เข้าไปไหนครับ
แน่ครับ